โอ้ทุกคนวันนี้เรามีเจ้าเป็ดของเล่นใหม่ของเรานะคะ ทุกคนนี่เป็นเป็ดกับกับก้ามีเสียงมีไฟใส่ถ่านกันเลย แล้วก็มาเปิดกันเลยดีกว่านะคะ จัดไปเลยโย่อุ๊ยเขาอยู่บนหญ้าไม่ได้ เดี๋ยวเรามาเปิดให้เขาตรงนี้ดีกว่า นี่ทุกคน ให้เขาวิ่งในฮูลาฮูปเลย เขาจะได้หมุนตัวโชว์ทุกคนเลยนะ อ่ะ ว้าว เดี๋ยวเรามาเปิดพี่ไดโนเสาร์ให้เต้นกับเขาดีกว่า โยย นี่เป็นไง อ้าว นี่ อ้าว พี่ไดโนเสาร์ของเราอีกตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็มีแม่วัวนม นี่ อ้าว นี่ อ้าว โอ้โย โย แม่วัวนมทำไมเป็นสภาพนี้ โอ้ สงสัยให้นมจนเมาแล้ว อ้าว ถ้างั้นยืนให้กำลังใจนี่นะ ว้าว อ้าว ไปเลย ไปเลยสิคะ อืม แล้วก็จะมี elephants อ้าว นี่ เป็ดของเรานะคะ ของเล่นชิ้นใหม่ unbox เลย แกะกล่องใหม่ๆเลยนะคะ ว้าย ไดโนเสาร์จะแหกฮูลาฮูปออกมาแล้ว ว้าว ว้าย เอาเข้าไปข้างในเลยค่ะ ว้าวเนาะเฮ้ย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 พี่ไดโนเสาร์ใจเย็นสิ โอ้ยทุกคนดูสิ พี่ไดโนเสาร์ไปแกล้งแม่เป็ดแล้วอ่ะ โอเคค่ะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย